สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด หมาก ปริญอวยพรวันเกิดคิมเบอร์ลี่หวานมาก โชคดีมากที่เขามีบี ยกให้เป็นผู้ชายที่หวานและโรแมนติกมากสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อ หมาก ปริญ สุภารัตน์ จะเห็นว่าทุกเทศกาลและวันสำคัญของคนในครอบครัว หมากจะมีเซอร์ไพรส์เปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันดีๆได้เสมอค่ะ เพราะเขาคือผู้ชายอบอุ่นและมุ้งมิ้งมากและอบอุ่นขนาดไหนเช็คอุณหภูมิได้จากวันเกิดคิมเบอร์ลี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา พี่หมากนอกจากจะพาน้องสาวคนพิเศษไปเที่ยวทะเลในวันเกิดแล้ว ในฐานะพี่ชายคนพิเศษได้อวยพรวันเกิดพร้อมเค้กก้อนโตหรูหราที่มาพร้อมกับข้อความจากหัวใจที่ถ่ายทอดมาเป็นตัวอักษร หลายคนอ่านแล้วอยากเป็นคิมเบอร์ลี่ขึ้นมาเลยล่ะค่ะ เป็นอีกปีที่รู้สึกว่าบีโตขึ้นนะครับ ทั้งความคิดการทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ความสดใสยังเหมือนเดิม เขาเชื่อว่าคนที่ได้อยู่ใกล้ คนรอบข้างเขาจะรู้สึกได้ว่าอยู่กับบีแล้วสบายใจ บีทำให้คนที่อยู่ด้วยยิ้มและหัวเราะได้ดังๆ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป บีเก่งนะ หลายๆเรื่องเลย เขาโชคดีมากครับ ที่เขามีบี ปีนี้ก็ขอให้เป็นอีกปีที่มีแต่สิ่งดีๆ มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในการทำงาน Happy Birthday ครับ รีบเขียนได้แค่นี้ เข้ามาขัดจังหวะตลอดเลย นี่ขนาดเจ้าตัวมาขัดจังหวะนะเนี่ย ยังหวานได้ขนาดนี้ แล้วหากมีเวลาเป็นชั่วโมงเป็นวันแล้วนั้น เชื่อว่าคนโสดไม่มีที่อยู่แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ